ความคิดเห็นครับตอนนี้ท่านรักษาการ นายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมเวชยชัยได้เดินทางมาถึงพร้อมกับคณะรัฐมนตรีอีกหลากหลายท่านนะครับ ซึ่ง ในการรับฟังเสียงและข้อเสนอแนะเชิงนโยบายของเครือข่ายเด็กและเยาวชนและคนรุ่นเกิดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาล ทุกกฎหมายบังคับใช้คนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงจากไปไปรัฐบาลจะเอาไปทำไหมอ่ะ พูดไปก็เท่านั้นแหละเสียเวลา ผมขอย้ำนะครับรัฐบาล ทั้งหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมจะขออนุญาตเริ่มเลยนะครับจะขอเชิญผู้ช่วยอีกหนึ่งท่านครับคนนี้นี่ อ่ะเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับกลุ่มแรกครับจะเป็นกลุ่มที่นำเสนอเรื่องของการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ถึงเราพูดคุยกันเรื่องอายุใช่ไหมครับเมื่อกี้อายุเท่าไหร่ครับที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้ง สิบหกปีเลือกตั้งใช่ไหมครับน้องทิฟฟานี่ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มแรกของเราเนี่ยเป็นการรวมกลุ่มกันตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ มาจาก
ได้ลดทอนการมีส่วนร่วมของเยาวชน ซึ่งคอยกดไม่ให้เสียงของพวกเขาถูกรับฟังทั้งในชีวิตประจำวันและในระบบการเมือง ในด้านของเยาวชนต่างจังหวัดค่ะ ก็ยังเข้าไม่ถึงสิทธิ บริการ และโครงสร้างขั้นพื้นฐานแต่อย่างใด ผู้รอคอยรับความช่วยเหลือ ถูกจำกัดสิทธิเลือกตั้ง และเข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมค่ะ
ค่ะในมุมมองของพวกเราเยาวชนนะคะ เราไม่ได้มองว่าความเหลื่อมล้ำเชิงโครงสร้างความยากจนข้ามรุ่นที่เกิดขึ้น แล้วก็การไม่เข้าถึงบริการพื้นฐานเป็นสังคมเยาวชนที่ถูกเพิกเฉยเนี่ยเป็นเพียงการเมืองของผู้ใหญ่ค่ะ แม้ว่าจะมีอยู่มากมายทั่วประเทศ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการที่ตัดสินใจนโยบายได้มากพอนะนะคะ นั่นก็เลยทำให้
สามารถอ่านได้นะคะ เพื่อที่จะให้พวกเขาเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมค่ะ ถัดมาค่ะที่แนวคิดในกลุ่มที่สองค่ะ คือแนวคิดเชิงสถาบันทางการเมืองค่ะ เราอยากจะขอเสนอในระดับชาติและก็ระดับท้องถิ่นค่ะ คือเรื่องของการขยายสิทธิทางการเมือง เราต้องการให้มีการลดอายุนะคะ ขั้นต่ำในการลงสมัครรับเลือกตั้ง แล้วก็การใช้สิทธิเลือกตั้งของเยาวชนค่ะ โดยที่จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีค่ะ
การพูดถึงด้านการพัฒนาเมืองด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมแชมป์นะครับนิสิตจากคณะแพทย์จุฬาครับ และพวกเรา เนื่องจากวันนี้เราเวลาน้อยนะครับ เราค่อนข้างกระชับ อาจจะได้แค่แตะๆบางประเด็นและอยากทำงานต่อครับคณิตเอาไว้ แต่ว่าเป้าหมายที่กลุ่มของพวกเราอยากได้วันนี้ครับ คือการสร้างภาพของการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนครับ ที่มีคนถูกจำกัดแค่ตัวแทน สิบ คน ร้อย คน หรือ หนึ่งพัน คนครับ แต่คือภาพของตัวแทนเยาวชน ที่เยาวชนทุกคนทั่วประเทศครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนติดข้อจำกัดใด รู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยมีพลังและสามารถเปลี่ยนแปลง สังคมรอบตัวเขาได้ครับ
บายเพื่ออนาคตของประเทศครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เป็นการเปิดพื้นที่ให้
ขอบคุณครับ
ภาค
ขอบคุณทั้งสามท่านนะครับผมขออนุญาตนำเรียนนะครับน้องๆ
จะเรียกว่าพูดคุยคงไม่ค่อยถูกนะ เพราะว่าเวลามันมีน้อยมากนะครับก็คงจะเป็นการแสดงเจตจำนงของรัฐบาลของรัฐมนตรีพวกเราทุกคน นะครับต่อการแสดงออกของน้องๆแล้วก็ได้มีส่วน รับฟังสิ่งต่างๆเพื่อจะเอาไปใช้พัฒนาและก็ดำเนินการต่อนะครับ <coughs> จริงๆครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะครับ สมัยผมทำงานเป็นรัฐมนตรีมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือ ในช่วงโควิดเนี่ย มีเยาวชนจำนวนมาก ที่จบการศึกษาเขากลับไปบ้านเขานะครับผมไปเจอเขาเรียกว่ากลุ่มเยาวชนของหอการค้าไทยนะครับกลุ่มเยาวชนของสภาอุตสาหกรรม กลุ่มเยาวชนของศูนย์วัฒนธรรมต่างๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือลูกหลานของ คนในระดับตั้งแต่เป็นกลุ่มเปราะบางเช่นชาวไร่ชาวนานะครับจนกระทั่งถึงลูกหลานของผู้มีอันจะกินที่เป็นเจ้าสัวอยู่ในจังหวัดนะครับ ปรากฏการณ์ที่สำคัญที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเกิดคนรุ่นใหม่กลับไปขบคิดในพื้นที่ในจังหวัดของเขา แล้วเขาก็มองว่าไอ้เขาหลีกมาจาก เมือง เดิมเขาอยู่ชนบทเขาไปเรียนเมือง จบมา ก็ไม่ค่อยได้กลับแต่ว่าพอโควิดเนี่ยมันผลักดันให้เขากลับมาที่พื้นบ้านและสิ่งที่เขาได้ไปทำก็คือเขาเริ่มไปมองเห็นว่าพื้นที่ที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของเขาเนี่ย มันมีความที่ยังพัฒนาไม่สมดุลอีกหลายอย่าง แล้วเขาเองเขาก็คิดว่าเขาก็ในฐานะคนจังหวัดเขาไม่ได้คิดเรื่องฐานะแล้วเขาคิดว่าคนที่เขาอยู่ในจังหวัดเนี่ยเขาจะทำไงผมไปเจอเขาจับมือร่วมกันนะครับทั้งทั้งลูกพ่อค้าทั้งลูกนักอุตสาหกรรมนะครับทั้งลูกชาวไร่ชาวนาที่เรียนจบแล้วก็หลายคนเนี่ยการที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพแล้วได้รับความรู้องค์ความรู้ใหม่ๆเนี่ยเขากลับไปเนี่ยเขามีส่วนที่ไปคิดและสร้างสรรค์พื้นที่ของเขามากนะครับ ผมไปเจอเขาคุยกันแล้วเขาก็เกิด นวัตกรรมใหม่ๆผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแล้วก็ไป ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสังคมของเขาตรงนั้นเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจว่าการ พัฒนาคนในระดับที่เป็นคนในพื้นที่ทั้งคนรวยคนจนเนี่ยเมื่อมาพบอะไรต่างๆแล้วกลับไปดูรากฐานของตัวเองเนี่ยมันเห็นสิ่งที่ควรต้องทำเยอะและมันก็พัฒนาขึ้นมาอย่างน่าสนใจอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ทุกๆฝ่ายที่เขาดำเนินการอยู่ในอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ย <coughs> ก็ อย่างที่ตะกี้บอกว่าผมก็ ชื่นชมแล้วก็รู้สึก มีพลังอ่ะเพราะว่าไปพูดเมื่อเช้านี้ก็ไปเรียกร้องให้เขารวมพลัง นะครับไปเมื่อเช้าประชุมนายผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกไอ้ทั้งหกสิบทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด นะครับนายอำเภอทั้ง ทั้งหมดนะครับทุกอำเภอนะครับแล้วก็เจอกำนันทั้งแปดร้อยเจ็ดสิบแปดตำบลซึ่งครบถ้วนหมดทั้งจังหวัดแล้วก็มีทั้ง กองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจภูธรทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้คุยกันกับสาธารณสุขจังหวัดด้วยทั้งหมดเนี่ยมองเห็นปัญหาสำคัญเรื่องหนึ่งเลยผมอยากพูดตรงนี้เพราะว่าอยากจะบอกด้วย ยาเสพติดเนี่ยตอนนี้มันเป็นปัญหาสำคัญมากๆนะแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้เลยเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐบางส่วนเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ชาวบ้านเนี่ย ก็ตาปริบๆเห็นปัญหาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรได้เสร็จแล้วว่าเรียกร้องให้เขาเราลงไปเนี่ยเราไปคุยกับเขา เขาบอกเขา ในหมู่บ้านเนี่ยเขารู้ว่าบ้านไหนขาย ผู้ใหญ่บ้านคนไหนช่วย นายอำเภอคนไหนมีส่วนสนับสนุนผู้กำกับคนไหนเอาหูเอาตาเป็นเอาหูเป็นนาตาไปไล่เขารู้หมดแล้วเขาบอกผมอย่างที่ผมมาพูดบ่อยครั้งว่า ยาเสพติดจะแก้เนี่ย ข้าราชการไม่ยังไม่ค่อยรู้ แต่ ประชาชนเขารู้ แต่มันแก้ไม่ได้เลยทั้งนี้เป็นภัยคุกคามอย่างรุนแรงกับบ้านทุกบ้าน นะครับเป็นภัยที่คุกคามรุนแรงมาก เดี๋ยวนี้สังคมไทยที่เคยเป็นสังคมที่เป็นครอบครัวอยู่กันอย่างอบอุ่นเนี่ย พ่อฆ่าแม่ได้ แม่ฆ่าพ่อได้ พ่อฆ่าลูกฆ่าหลานได้แม่ฆ่าลูกฆ่าหลานได้ลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่ได้ แล้วเกิดขึ้นมากมายเป็นเพราะการที่ไปอยู่ในวงจรของยาเสพติด แล้วก็ทำให้ ความรู้สึกนึกคิดหรืออะไรมันขาดความรู้สึกยั้งคิด ผิดพลาดแล้วก็เป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้ไปอยู่ในบรรยากาศหนึ่ง แล้วก็เรียกร้องให้เขาว่าให้เขาเป็นตาสับปะรดที่คอยจะดูส่องแล้วก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปผมก็จะให้หน่วยราชการทุกหน่วยทั้งตำรวจทหาร ทั้ง ข้าราชการปกครองและก็ทั้งข้าราชการสาธารณสุขต้องร่วมมือกัน แล้วผมเชื่อว่าถ้าร่วมมือกันมันแก้ได้มันต้องทำให้เป็นพลังหนึ่งเดียว วันนี้มาเจอคนรุ่นใหม่ ก็เป็นอีกพลังหนึ่งที่สำคัญที่ผมเล่าไปแล้วว่า ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ผมเนี่ยได้รับมอบหมายว่ามีมีคนมาเห็นว่าเฮ้ยสภาเยาวชนโลก ที่ฟินแลนด์เนี่ยมันน่าสนใจนะ มันขบคิดกันมันว่ากันอย่างที่คิดว่าแล้วเขาบอกโลกอนาคตที่เขาอยากเห็นอยากเป็นไม่ใช่ต้องให้ผู้ใหญ่มาขีดให้เขาอย่างเดียวเขาอยากมีส่วนร่วมในการขีดซึ่งผมว่าดีแฟร์เพราะว่าเขาก็จะมีโลกของเขาที่เขาต้องเดินไปไม่ใช่เป็นโลกที่เดินไปพร้อมทำการให้คนอื่นมาขีดเขียนอนาคตให้เขาอย่างเดียวเขาควรจะมีสิทธิ์ขีดเขียนด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของของเรานะครับ ผมมีส่วนริเริ่มกับหลายคนในการทำสภาเยาวชนแห่งชาติปี สองพัน นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเอาเด็กๆเยาวชนตั้งแต่ชั้นมัธยม ต้นถึงมัธยมปลายแล้วก็ไปถึงเด็กในมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับเอามาทำเราเริ่มต้นด้วยการให้เขาเขียน จดหมายฉบับหนึ่ง ทุกคน โรงเรียนในฝันของฉันผมยังจำได้โรงเรียนในฝันของฉันอยากเห็นโรงเรียนในฝันเป็นยังไงอยากให้มีการศึกษาเป็นยังไงอยากให้บรรยากาศในโรงเรียนเขาเป็นยังไงเขาเขียนมาเต็มไปหมดหลากหลายมากความรู้ตอนนั้นต้องตั้งกรรมการขึ้นมาจากทั่วประเทศหลายส่วนเข้ามาดูแลและมาช่วยแล้วมันได้ไอเดียที่ดีๆมากผมทำสภาเยาวชนตอนนั้นเนี่ยก็คือขอให้ แต่ละจังหวัดเนี่ยใช้บทความโรงเรียนของฉันเนี่ยประกวดให้ได้ตัวแทนมาจังหวัดละสองคนผู้ชายคนผู้หญิงคน แล้วเราก็ได้ตัวแทนจากแต่ละประเภทเนี่ยเข้ามาเราเอาเยาวชนเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาในกรุงเทพ ให้เขาได้เข้ามานั่งในสภาในทำเนียบรัฐบาลก็มานั่งแล้วเขาก็ไปนั่งคุยกันเป็นกลุ่มเป็นส่วน คำถามมีแค่สามคำถาม ตัวตนของเรารู้ไหมว่าเราเป็นใคร เราเป็นอย่างไรแล้วเราอยากจะอยู่ในสังคมแบบไหน แค่นั้นเองไม่ต้องไปไกลถึงอะไรต่างๆแต่ว่าสามารถเข้าใจและรับรู้ได้และนั่นน่ะคือวิธีการฝึกคิด ฝึกให้กล้าที่จะคิดถึงตัวเองกล้าคิดถึงสภาพแวดล้อมแล้วก็คิดถึงโลกถึงอนาคตเพื่อจะแก้ไขปัญหาเราทำได้สำเร็จฮะ เราได้คัดตัวเยาวชนมาจากทั่วทั้งประเทศเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยได้ตัวแทนมาจังหวัดละสองคนเป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่งได้มาร้อยกว่าคน เราเชิญเขามาที่นี่แล้วก็ให้เขามาได้ดูโลกที่เขาบางคนอยู่ในชนบทเขายังไม่เคยเห็นอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ให้เขามานั่งพูด ครั้งที่แรกเนี่ยให้นั่งพูดกับประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็พูดให้นายกรัฐมนตรีฟัง ในรัฐสภาจริงๆในทำเนียบรัฐบาลจริงๆจึงถือว่าเป็นสภาเยาวชนของประเทศไทยครั้งนั้นแล้วได้คุยกันแล้วเขาเสนออะไรดีๆอย่างนี้แหละ พอไปนั่งคุยกันแล้วบางคนสนใจเรื่องการศึกษาบางคนสนใจเรื่องสาธารณสุข เขามีไอเดียจากประสบการณ์ชีวิตของเขาจริงๆเขาไม่ได้มานั่งพูดฝันลอยแล้วเขาก็พบกับความทุกข์ความสุขที่เขาเจอจริงๆแล้วเขามาบอกเรา ว่าเนี่ยสิ่งที่เขาเจอเป็นทุกข์ของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ มีความสุขแบบนี้ถ้าทำอะไรได้แบบนี้แล้วผู้ใหญ่ตอนนั้นเนี่ยมีทั้งรัฐมนตรีต่างๆมีนายกรัฐมนตรีมีประธานสภาผู้แทนราษฎรและผู้แทนราษฎรหลายส่วนได้มีส่วนร่วมฟังแล้วก็เอาไปคิดต่อซึ่งตรงนั้นเนี่ยทำให้มันเกิดนโยบายดีๆอีกหลายๆอย่าง นโยบาย สามสิบบาทรักษาทุกโรคก็ไปถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ถูกยืนยันหลายๆนโยบายมันไปสู่ผู้ที่อยู่ในชีวิตจริงและได้พูดคุยผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะนั้นวันนี้ที่ฟังจากท่านทั้งหลายเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ ก็ท่านรัฐมนตรีนั่งตรงนี้ก็หลายหลายรัฐมนตรีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายท่านเป็นปลัดกระทรวงเป็นอะไรต่างๆก็ได้นั่งผมคิดว่าสิ่งที่ได้ฟังทั้งหมดวันนี้มันสะท้อนให้เห็นนะครับหลายเรื่องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณน้องๆในสิ่งที่ท่านเสนอมา ไม่ได้เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่มันกระตุ้น ความรู้สึกนึกคิดและความรับผิดชอบของผู้ใหญ่เนี่ยให้ได้รับรู้อารมณ์ความรู้สึกและก็ปัญหาที่น้องๆสนใจและน้องๆเผชิญนะครับก็ต้องขอบคุณไว้อย่างเต็มที่และเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่า ท่านโฆษกได้พูดถึงความตั้งใจของรัฐบาลให้ฟังนะครับวันนี้รัฐบาลสนใจอย่างยิ่งที่จะรับฟังเสียงของน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ ผมพูดกับ ผู้ดำเนินการและจัดกับผมมาบอกว่า ชั่วโมงหนึ่ง มีตั้งกี่คนและให้พูดคนละสองนาทีเนี่ย มันจะไหวไหมซึ่งตะกี้พิสูจน์แล้วก็ไม่ไหวครับ พูดเป็นรถด่วนเลยฟังไม่ทันผมแก่แล้วผมฟังไม่ทัน แต่คิดว่าถ้ามันควรจะมีเวลาที่มากกว่านี้แล้วจริงๆเนี่ยถ้าตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ยเห็นด้วยกับหลายคนที่พูดว่ามันไม่ควรจะเป็นเวทีที่มาพูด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  แล้ว รู้สึกว่าได้พูดแล้วแล้วก็ ขอบคุณครับแล้วก็รับไปแล้วแล้วก็จบแค่นี้ไม่มีความหมายอะไรเลยผมคิดว่าถ้าจะทำอย่างนี้ต้องทำต่อเนื่องแล้วก็เลือกเอาแต่ละเรื่องที่สำคัญสำคัญหยิบกันขึ้นมาแล้วก็เอาเรื่องนั้นๆเนี่ยมาพูดเชิงนโยบายให้ได้ข้อสรุปจริงๆเราจะมีเวลาคุยกันในแต่ละเรื่องในที่ลึกซึ้งกว่านี้จะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญก็พูดปั๊บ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  โอเคแล้วยังไงมันจะมีส่วนในการที่จะแก้ไขเราอยากได้รัฐธรรมนูญใหม่เป็นแบบไหนแล้วจะคุยกันยังไงก็ต้องลงลึกให้มากแล้วก็อาจจะต้องช่วยกันในนะทำให้มันเป็นนโยบายสาธารณะขึ้นให้รัฐหรือผู้แทนราษฎรได้จับเอาไปสำหรับที่จะไปออกกฎระเบียบแก้ไขต่างๆให้มากขึ้นแล้วแค่นี้ยังไม่พอมันอาจจะต้องหยิบขึ้นมาแล้วก็อาจจะต้องทำให้เป็นสาธารณะมากขึ้นจริงๆมาบอกว่าเนี่ยเป็นนโยบายสาธารณะจากคนสองร้อยกว่าคน หลายคนเขาเห็นแค่นี้เขาก็ชื่นชมแต่บางคนอาจจะบอกว่าโอ๊ย สองร้อยคนกับประเทศเจ็ดสิบล้านใช่หรือเปล่านี่ถ้าไม่เข้าใจไม่มี mindset ที่รับฟังเนี่ยมันก็จะไม่ได้คุณค่าอะไรจากสิ่งที่น้องพูดเพราะนั้นถ้าสามารถทำให้มันเป็นนโยบายสาธารณะแล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยได้รับรู้รับทราบร่วมกับเราและเป็นพลังที่มาช่วยแข่งขันไอ้ช่วยกันแก้ไขปัญหาเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้อย่างดีๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าความคิดและไอเดียจากคนรุ่นใหม่สำคัญและควรจะต้องเอามาแปลงให้มันเป็นรูปธรรมให้เกิดขึ้นแน่นอนเราต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยอาจจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แน่ไม่ใช่มันอาจจะตรงบางส่วนแต่ว่าก็ต้องยอมรับครับว่าถ้ากล้าคิดเนี่ย มันถูกแล้วแหละ คิดถูกคิดผิดไม่เป็นไร ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้เราไม่ใช่เป็นเจ้าของความคิดคนเดียวทุกคนมีส่วนช่วยกันคิดแล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากยืนยันท่านว่าผมคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็ผู้ใหญ่ที่บริหารบ้านเมืองทั้งหมดเนี่ยเรา นะครับให้ความสำคัญที่จะรับฟังสิ่งต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็อยากเห็นการสร้างเวทีนี้สร้างพื้นที่ที่ได้พูดคุยปัญหาเหล่านี้ให้มันกว้างขวางขึ้น ก็อยากจะเรียนอีกนิดนึงว่าจริงๆตอนที่เราอยู่เนี่ยเราสร้างอะไรขึ้นมาหลายอย่างนะครับในสมัยแรกๆของไทยรักไทย เราสร้างสภาเด็กและเยาวชนแห่งชาติขึ้นมาจนเวลานี้มันพัฒนาเป็นสภาเด็กเยาวชนนะครับในมือของส่วนราชการแต่ผมคิดว่ามาถึงในมือส่วนราชการแล้วมันขาด ขาดความมี ชีวิตจิตใจ น้อยลงไป เพราะมันเหมือนกับการถ้าเราทำไปจนเคยชินเนี่ยแล้วไม่เข้าใจ mindset ไม่เข้าใจหัวใจเรื่องของมันจริงๆเนี่ย มันก็จะกลายเป็นพิธีกรรมจัดสภาแต่ละปีแล้วก็ไปเรื่อยๆแต่ถ้าหากเข้าใจในหัวใจมันและจับให้คนเหล่านี้ได้มีโอกาสมาพูดจริงๆแล้วหยิบยกสิ่งต่างเข้ามาจริงๆมันจะมีความหมายและมันจะสร้างอะไรต่างๆได้มากมาย เราเคยจัดตั้งแหล่งเรียนรู้พื้นที่สาธารณะ ผมจะบอกว่า ที เค Park นี่คือผลงานของรัฐบาลไทยรักไทยซึ่งเป็นรัฐบาลต้นทางของรัฐบาลเพื่อไทยมา เราสร้าง ที เค Park ขึ้นมามีคนไม่เห็นด้วยเยอะ เราก็ฝ่าฟันจนกระทั่งเราสามารถหางบประมาณมา และเราก็หางบประมาณลงไปในท้องถิ่นด้วย ที เค Park ที่ยะลา ที เค Park ที่ สามจังหวัดภาคใต้นะครับแต่ว่ามันก็จะเห็นว่า หลายอย่างพัฒนาไปมากผมเพิ่งไปดู ที เค Park ที่ยะลามาไม่นานนี้เขาพัฒนาไปเยอะมากแล้วทันสมัยกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปมากแต่หลายที่ มันก็คล้ายๆ เหมือนเป็นอนุสาวรีย์ คือมันสร้างขึ้นมาได้พื้นที่เรียนรู้เสร็จแล้วไม่มี แรงสร้างสรรค์ที่จะเข้าไปดูไปช่วยไปผลักดันมันก็ไม่เกิดนะครับเพราะนั้น ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและอยากให้มันเกิดจริงเนี่ยมันต้องคิดให้มันเกิดและต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลาซึ่งอันนี้ต้องมาช่วยกันคิดว่ามันจะทำได้ไงเพราะคิดนี่ก็เก่งแล้วสร้างมันขึ้นมาก็เยี่ยมยอดแต่จะทำให้มันอยู่ตลอดไปเนี่ยอันนั้นยอดยิ่งกว่าซึ่งต้องช่วยกันคิดให้มากกว่านี้นะครับ ทั้งนั้นผมจะเรียนว่ารูปธรรมที่เราเคยทำมาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าเราเองเราก็ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหรือผู้ใหญ่ในฐานะที่เป็นประชาชนที่เป็นผู้ใหญ่ในพื้นที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจหรอกแต่บางทีก็ต้องยอมรับว่า โลกของชีวิตที่มันผ่านโลกมาเยอะๆแล้วมันก็มีเรื่องราวของชีวิตมากมายมันก็ทำให้อ่อนล้าลงไป ผมเชื่อในเยาวชน ผมเชื่อว่าเยาวชนเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ ผมเคยได้ยินสุภาษิตจีนก็บอกว่า เยาวชนเนี่ยเป็นดวงตะวันเมื่อ แปดเก้านาฬิกา กำลังจะแผ่แสงแรงกล้าเพื่อสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น พวกผมเป็นเยาวชนที่โตมาแล้วก็เป็น ดวงตะวันเมื่อเวลาสัก สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาที่เตรียมจะไปแล้วเพราะนั้นโลกฝากไว้ที่มือพวกคุณทุกคนนะครับก็ขอให้ทำให้เกิด ให้ขยายให้กว้างและทำให้มีการมีส่วนร่วมของคนได้กว้างขวางขึ้นนะครับตอนสมัยเราเคยทำตอนนั้นเนี่ยเราเคยทำหนังสือที่มีเยาวชน ในต่างจังหวัดเกือบทุกจังหวัดร่วมเป็นกองบรรณาธิการด้วยและก็เอาเรื่องเล่าขานดีๆของเยาวชนในแต่ละพื้นที่นะครับมาทำและมาเขียนแล้วหนังสือฉบับนั้นเนี่ยมีการพิมพ์แล้วก็กระทรวงศึกษาได้แจกไปยังห้องสมุดนะครับของโรงเรียนทุกโรงเรียน แล้วสิ่งต่างๆนี้เกิดขึ้นจากมือของกองบรรณาธิการที่เกิดขึ้นจากเด็กเยาวชนในแต่ละจังหวัดเอง แล้วมันมีคุณค่ามากแล้วเขารู้สึกเขาได้ช่วยกันสร้างช่วยกันคิดนะครับเพราะฉะนั้นยังมีรูปแบบอีกมากมายนะครับที่ที่จะต้องคิดต่อนะครับผมฝากท่านจะดึงท่านมาแน่นอนอยากสร้างเวทีแล้วก็สร้างให้เราสามารถสร้างสิ่งต่างๆเหล่านี้ดึงเอาไปเป็นนโยบายสาธารณะเพื่อใช้ให้กับพี่น้องประชาชนและก็คนไทยด้วยกันทุกคนได้คิดแล้วก็ยังฝากท่านว่า ท่าน คือพลังการขับเคลื่อน ที่สำคัญแล้วถ้าหากนโยบายสาธารณะนั้นจริงๆไม่ใช่เฉพาะเยาวชนนะจริงๆประชาชนทุกคนควรมีส่วนร่วมแต่เน้นกันที่เยาวชนเพราะท่านเป็นคนที่จะเกิดขึ้นและเติบโตไปในอนาคตก็โลกนี้ก็ฝากความหวังไว้ที่ท่านนะครับที่จะสามารถกำหนดทิศทางของอนาคตและกำหนดทิศทางของตัวท่านเองได้ที่จะอยู่ในโลกนี้อยู่ในประเทศนี้ต่อไปอย่างมีพลังที่สุดนะก็ขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวจะออกไปดูผลงานนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาท่านสุดาวรรณกระทรวงแรงงานท่านพงศ์กวินครับและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านนิธิพรครับ และท่านเลขาธิ
สวัสดีครับพวกเราบ้านจัดสรรครับพื้นที่นั้น ใช่เป็นเป็น เอ่อตรงนี้ คนยังไม่ได้เข้าใจคุณค่าของความคิดสร้างสรรค์ก็เลยพวกเราก็เลยจะทำ
พาสปอร์ตจะดำเนินการรวบรวมสวัสดิการต่างๆครับไว้ใน
เดียว
โดยรัฐอะครับสามารถที่จะโอนเงินทุนหรือว่าสวัสดิการ
ยู เอ็น ดี พี
เปิดพื้นที่ให้เด็กแล้วก็คนทั่วไปเนี่ยได้มามีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาไทยด้วยกันโดยที่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็จะรับอาสาสมัครมาสอนเด็กๆในสิ่งที่เด็กๆสนใจไม่ว่าจะเป็นวิชาเต้นศิลปะร้องเพลงดนตรีกีฬาทำหนังสั้นด้วยในเนี่ยเขาพอพอเขามาเรียนวิชามวยไทย เขาหายใจห่างไกลจากยาเสพติดมากขึ้นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เราคาดหวังว่าเด็กเนี่ยจะกล้าเดินตามความฝันแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชนผ่านประสบการณ์ของเขา
ฝากสร้างฝันให้เด็กๆขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับ
และสุดท้ายค่ะเป็นคนที่รวม
นี่เหรอ